สรุปผลมวยโลก รายการ Matchroom Boxing คู่เอก ชิงแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทของ WBO ระหว่างดิเมทรีอุส แอนเดรสกับเจสัน ควิกลีย์โดย fight นี้เป็นการป้องกันตำแหน่งครั้งที่ 5 ของแอนเดรสที่ครองแชมป์โลกเส้นนี้ โดยที่ลากยาวมาตั้งแต่ปี 2018 โดย fight ล่าสุดนั้นแอนเดรสก็เพิ่งโชว์ฝีมือเอาชนะคะแนนเรียมวิลเลียมไปได้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ส่วนทางควิกลีย์นั้นเป็นดาวรุ่งชาวไอริชหลังจากไปเสียท่ายอมจำนนให้นักมวยจอมเก๋าอย่างโทเรโนจอห์นสันเมื่อปี 2019 ก็ชนะติดต่อกันมา 3 ไฟรวดแล้ว โดยไฟล่าสุดเอาชนะคะแนนชาญเมอร์เล่จูเนียร์ไปได้ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยรายละเอียดการชกมีดังนี้ หลังจากเริ่มการชกทั้งสองคนก็ยืนดูเชิงกันอยู่พักหนึ่ง แอนเดสก็ตัดสินใจเดินเกมบู๊เข้าแลกหมัดกับควิกลีย์ทันที ซึ่งทางควิกลีย์นั้นก็ดูจะสู้ได้ดี จนกระทั่งมาเสียท่าโดนหมัดขวาของแอนเดสอัดเข้าขมับจนร่วงลงไป พอลุกขึ้นมาก็ต้องคอยประคองเอาตัวรอดจากแอนเดสที่ดูจะมุ่งมั่นและตั้งใจ จะต้องปิดเกมเขาให้ได้ อย่างไรก็ตามความโหดของแอนเดสนั้นดูจะมากเกินความต้านทาน พอเริ่มเกมยกที่ 2 เท่านั้นแอนเดสก็จัดการถล่มหมัด ส่งควิกลีย์ร่วงลงไปอีก2ครั้งทำให้กรรมการตัดสินใจโบกมือระงับไฟ ให้ทางแอนเดสคว้าชัยชนะกลับบ้านไปเลย สรุปผลการแข่งขันดิเมทรีอุส แอนเดสชนะ TKO ไปได้ในยกที่ 2 สามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทของ WBO ครั้งที่ 5 ไว้สำเร็จนั่นเอง